ชุดประจำชาติไทยจากเวที Miss International สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เป็นชุดไทยดุสิตสีม่วงรายละเอียดตระการตาเลย แล้วนางงามสดใสมากคือด้วยความที่แตงหวานซิตี้เนี่ยเขาใช้เวทีนางงามในการเคลมวัฒนธรรมไทยจากคนที่ไม่ดูนางงาม ก็ต้องมาดูนางงามเพื่อที่จะช่วย support ชุดไทย support ตัวนางงามด้วย เพจนี้นะคะ Miss International เขามีให้โหวตด้วยเหมือนกัน โหวตเป็นทวีปทวีปไป ซึ่งไทยไม่ติด top ห้า ของทวีปเอเชียนะคะ แต่แคมโบติด ซึ่งเข้าใจได้เพราะตอนนี้เขาใช้เวทีนางงามในการเคลมชุดไทยไง ดังนั้นเนี่ยประชาชนในประเทศเขาเนี่ยก็เข้าไปถล่ม support กันเยอะ ส่วนเราเนี่ยจะค่อนข้าง chill นิดหน่อยไม่ค่อยซีเรียส แต่ครั้งนี้เราต้องกลับมาตื่นตัวกันอีกครั้งค่ะ ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนางงามไทยแล้วก็นางงามแคมโบกันด้วยนะ หรือใครที่อยากจะให้กำลังใจสายสะพายไทยแลนด์ก็เข้าไปโหวตได้ที่แอป โดยการโหลดแอป Miss International นะ แล้วก็เข้าไปโหวตให้กับไทยแลนด์จ้า อย่าเพิ่งท้อนะคะคุณลุง ประชาชนชาวไทยช่วยทำงานเต็มที่ขนาดนี้ เจ้ากระทรวงมาแล้วก็ไปแต่คุณลุงนี่อยู่ยาวเชียว Boost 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 energy ค่ะ เข้าไปอ่านบ้างนะ คอมเมนต์อะคอมเมนต์ในเพจกระทรวงวัฒนธรรมอะค่ะ เขาให้กำลังใจกันเต็มเลย ว้ายมีหงส์บนบ่าเหมือนกันด้วย จะแทงตากรรมการไหมคะเนี่ย <laughs>